สวัสดีครับ วันนี้ครับผมเซล Sen ครับมีเจ้า TOYOTA COMMUTER มานำเสนอให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับหากซื้อสดนะครับเราฟรี VAT 7%ให้ทันทีนะครับกรณีจัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้เราแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ไปเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูเจ้า Commuter นะครับ 2.8 GL นะครับคันนี้เลยนะครับเป็นรถที่ใช้ในหน่วยงานราชการนะครับแล้วคันนี้พิเศษตรงไหนเลยนะครับทาง patipatauto จัดชุดสเกิร์ตใส่ชุดใหญ่ให้เต็มๆเลยนะครับมาพร้อมกับแบบว่าเป็นไฟหน้า multi-reflector แบบนี้เลย ขาวโบ๊ะเลยฉ่ำๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในห้องโดยสารกันหน่อย จะมาพร้อมกับนี่เลย หน้าจอ touch screen ขนาดใหญ่นะครับคันนี้นะครับจะได้เป็นเกียร์กระปุกมานะครับเป็นเกียร์กระปุกแถมเลขไมล์น้อยด้วยเลขไมล์23,000เท่านั้นเองนะครับระบบต่างๆ จัดชุดใหญ่ VIP ชุดใหญ่ให้เลยนะครับแล้วก็ด้านในห้องโดยสารนะครับสำหรับอันนี้เลยได้เป็นเบาะที่นั่ง 3 แถวตอนหน้านะครับเห็นลูกค้าหากันเยอะมากมายนะครับ333 เลยนะครับคันนี้จัดชุด VIP ให้เป็นลายกราฟิกให้แบบนี้เลย สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับแอร์ไมโครบัสพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้สมบูรณ์ 100%แน่นอนนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายกันบ้างนะครับสำหรับด้านท้ายของเจ้ารถตู้ Commuter คันนี้กล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าไม่ต้องติดตั้งอะไรทั้งนั้นเลยนะครับพร้อมใช้งานได้สบายๆนะครับเดี๋ยวชมด้านท้ายกันหน่อยนะครับสำหรับ Commuter คันนี้สมบูรณ์แบบ 100%มากๆนะครับด้านท้ายต่างๆ ม่านมืดครับถือว่าครบถ้วนเลยนะครับเบาะหนังสมบูรณ์กันแบบไม่มีที่ติเลยนะครับอย่าลืมนะครับรถตู้ Commuter นะครับ 2.8 GL คันนี้เป็นรถที่ปลดระวางในหน่วยงานราชการมานะครับซื้อสดนะครับเราไม่เก็บ VAT 7%ทุกกรณี แล้วก็จัดไฟแนนซ์แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ไปเลยคันนี้ผมเปิดขายเพียงแค่ 1,159,000 บาทเท่านั้นเอง แต่บอกไว้ก่อนกระซิบบอกไว้ก่อนฟรีดาวน์ไม่ได้นะครับต้องใช้งบประมาณในการวางดาวน์หน่อยเครดิตดีใช้ดาวน์น้อยหน่อยนะครับหากคุณลูกค้าเครดิตใสเข้ามาคุยกันนะครับกับผมเองเซล Sen ที่ patipatauto ยืนหนึ่งเนื้อสวย ติดต่อคลิกลิงก์ด้านล่างมาได้เลยครับ